มาพบกับช่องสาวลาวพาแซ่บชาแนล
หก ร้อยสี่สิบบาทไม่มีข้าวเหนียวเนาะ
นะคะวันนี้สาวลาวเองก็ ตำแม่ค้าจะ
ร้อยสี่จ้ะ
ใส่พริกใส่มะเขือเทศใส่นี่ลงไปค่ะพี่น้องค่ะ
ตัวนะคะ
ยั่วๆค่ะ ตำป่านะคะแม่ค้าก็ใส่ใส่เครื่องลงไป ก็จะมีหน่อไม้หมูยอ
ปู
ปู
จ้า ร้อยร้อยเท่าไหร่ร้อยสี่เนาะ ร้อยสามร้อยหก
พอเสร็จแล้วหน้าตาของเขาก็จะเป็นอย่างนี้ สบายดีพ่อแม่พี่น้องฟังลาวและฟังไทยมาพบกับช่องสาวลาวพาแซ่บเส้นเก่าเส้นเคยวันนี้พามาชมบรรยากาศข้างบ้านของบ้านแม่ย่าเนาะ ต้นดอกไม้สวยๆวันนี้เราก็มาทำตำป่ากินกับกุ้งสดๆนะคะ จะมีแคบหมู มีทูนวันนี้มีทูนและก็ผักข้างเคียงของเราคือผักกาดดอก มาชิมกันเลยเนาะ ชิมน้ำก่อนนะคะ อืม เผ็ดได้ใจพี่น้องเอ้ย กินกุ้งสดๆนะคะ สาวลาวเองก็ดองมาแล้วเนาะ ดองใส่โซดาดองใส่อะไรมาแล้วเรียบร้อยหมดแล้วเนาะ ชิมกันเลย อืม กินตำป่าเผ็ดๆพี่น้อง มาเด้อมาเด้อมาแซ่บๆกับสาว อืม ก็จะมีกุ้งมีนะ อืม ทุกคนข้าง สวนบ้านแม่ยา กินตำป่าแซ่บๆน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ อืม อืม กุ้งงานพี่น้อง สาวลาวก็ดองมาแล้วเนาะ อืม กุ้งสดๆเลยพี่น้องเอ้ย อืม อืมมายั่วๆจ้ะ อืม ผักอันดิ หอมลาบ อืม วันนี้สาวลาวก็ไปเที่ยว เที่ยวงานดอกไม้ประดับพี่น้องก็เลยซื้อ ตำปลามากินพี่น้องเอ้ย แม่ค้าเพิ่นตำ เด็ดแท้ๆ อืม หมูกระจก อืม ชอบนะพี่น้องเอ้ย ผักขะแยง ใส่แกงหน่อไม้ มื้อนี้พามาเที่ยวไกลเนาะ จังหวัดระยอง อืม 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 ผักอีเลิศพี่น้อง เมืองไทยมันก็เรียกแบบ ใบชะพู โอ้แม่ค้าตำอร่อยมากเลย อืม กุ้งใหญ่ๆ อืม มาดอง ดองโซดาแล้วเนาะพี่น้อง อืม มาเด้อมาแซ่บๆกับข้าว อืม หอย อืม อืม เผ็ดได้ใจพี่น้อง มายั่วๆกันพี่น้องเอ้ย มา มีหอย อืม ผักอะไรเยอะ เด้อพี่น้องเด้อมามา อืม หอมลาบพี่น้อง สำหรับคลิปนี้สาวลาวพาแซ่บก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจสาวลาวด้วยนะคะ บ๊ายบาย